สวัสดีครั
อ๋อสาวๆบอกว่าขาเดี๋ยว
บ โหหน้าตาหล่อเหลาจัง
ก็เบื้องต้น ครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมบอย TG TRI-ACE Drift Team by KC Wheel ครับ
สนามนี้เป็นยังไงบ้างเห็นขึ้นไปรับรางวัลด้วย
เรียกได้เป็นว่าเป็นถ้วยรางวัลแรกในชีวิตของ งาน MMAX Drift นี่เลยนะครับแต่คือตั้งแต่ร่วมงานกับพี่เอกหรือใครทุกคนมาในงานนี้ก็คือแบบ หลายปีมากแล้วครับจากเป็นแบบ no name เด็กๆจนเริ่มมาแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พยายามเต็มที่ครับ
นี่ครับศึกบรรจงชัยครับ
พี่สมาชิกในทีมพี่มีคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
เดี๋ยว มันใหญ่เว้ยเดินลำบาก
ไม่ใช่ครับผมประสบความสำเร็จคนเดียวไม่ได้ครับยังไงก็ต้องมีเพื่อนทีมคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นกำลังใจอะไรให้ตลอดครับ
เดินไปเดินไป เดินเอาไปเถอะเอาไปเองเถอะ อันนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้ขอกลับบ้านได้ไหมวะ
อ๋อมีใครบ้างครับพี่อ้าว
ขอกลับบ้านได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
พี่ โอ้สวัสดีครับโอ้ยังหน้าละอ่อนอยู่เลยอ่ะชื่ออะไรครับ
ถืออันนี้
ชื่อกรีนครับ
ผู้
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
จัดเขาฝากไปด้วยคือผู้จัดไม่ได้เหนียมเอาไป
เป็นยังไงบ้างครับกีนสนามวันนี้
ก็
เลย
สนามวันนี้ ถือว่าผลงานของผมยัง ไม่โอเคครับแต่ว่าจะพยายามซ้อมให้มากกว่านี้ครับ
ช่วยเหลือทุกอย่างสำหรับ
ผมก๊อฟ
ไม่
การ
GG TRI-ACE
ต้องย่อตัว
จัดงานครั้งนี้
อ้าวแล้วครั
ขอบคุณพี่ต๋องมากๆครับเอาละครับเปิดทางให้พี่ต๋องนิดนึงอยู่ข้างหลังครับ
บผมก๊อฟครับผมก๊อฟ TG ครับผมก๊อฟ TG TRI-ACE ครับผมคือเกียร์ลาดครับ วันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณทางพี่ต๋องด้วยนะครับสำหรับปตท.
ใจอาจจะไม่ถึงวันนี้ชนกำแพงหนึ่งที
แล้วก็ผู้จัดนะครับ
อ๋อเป็น
แต่ว่า
คอร์ปอเรชั่นนะครับ
ประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าประสบการณ์ที่ดีมาก
และต่อไปครับถือว่าเป็นสิ่งที่
แต่ว่าเพื่อนๆนี่พี่ ในทีมทุกคน
นักแข่งหลายท่านรอคอยครับแล้วก็มีนักแข่งหลายท่านต้องผิดหวังครับ
ดีมาก ทุกคนแบบให้กำลังใจดีมาก เพื่อนเข้า
สำหรับถ้วยใบเขื่องใบนี้นะครับ
ได้ที่ 3 ถือว่าแบบ
ซึ่งผมก็เห็นจนคุ้นตาครับแต่
success มากครับวันนี้ success มากๆ
อยากจะให้พูดถึงสปอนเซอร์
ว่าเห็นอย่างนี้แล้วต้องบอกว่าได้มายากมากๆ
TRI-ACE กับ KC View หน่อย เอาใครพูดดีเอาพี่ใหญ่ก่อนเลยพี่บอย
ได้พี่ใหญ่
อันดับแรกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโชคดีครับที่ได้อย่างนี้คือแตกต่างกับที่เคยซ้อมมาเยอะมากแล้วก็
โอเค การมอบรางวัลขอบคุณมากๆจะกลับบ้านแล้วกูดีใจจังเลย เดี๋ยว
คือหวังผลได้เยอะมากครับ
จะ
ระหว่างความแตกต่างของยางเก่าที่เคยใช้กับยางใหม่ทุกวันนี้คือ TRI-ACE นี่คือแบบขอบคุณมากครับ
อาชีพไม่ต้องลง
ขอบคุณมาก